สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนะครับตัว AIS ZTE 5G Home WiFi นะครับ พอดีได้มีโอกาสที่จะใช้ในส่วนของ AIS ZTE 5G Home WiFi นะครับสำหรับของ Router Wi-Fi ของตัว AIS นะครับ ซึ่งในหน้าเว็บนะครับมันก็จะมีราคาบอกอยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับ มีราคาเท่าไหร่นะครับ เครื่องเปล่าเท่าไหร่ แต่ถ้าซื้อตอนนี้ลดแพ็กเกจเท่าไหร่ เป็นราคาเครื่องเปล่าเนาะ กรณีเราซื้อตัวเราเตอร์ Wi-Fi มาเรียบร้อย เราจะต้องทำการซื้อแพ็กเกจซิมนะครับ เอามาใส่ในส่วนของตัวเราเตอร์ Wi-Fi ตัว ห้าจี ตัวนี้ด้วยนะครับผม แล้วถามว่าฟีเจอร์ตัวนี้มีอะไรให้ใช้บ้างนะครับผม สำหรับฟีเจอร์นะครับสำหรับตัว ห้าจี ตัวนี้นะครับผม ห้าจี ตัว ZTE ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นในส่วนของ High Performance ห้าจี Router Based on New Generation นะครับ Qualcomm เอ็กซ์ หกสิบสอง นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ ในส่วนของตัว ห้าจี นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้รองรับที่เป็น Wi-Fi หก นะครับ คือ Wi-Fi ตัวใหม่นะครับ รองรับ Peak Rate ได้ถึง สามพันหกร้อย เมกะบิต per second นะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ สำหรับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกล่องอ่าเป็นรูปสีขาวอย่างนี้นะครับ ตามรูปก็มีพอร์ตแลนสองพอร์ต แล้วก็มีพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า อันนี้จะเป็นพอร์ต power นะครับ ในส่วนของโมเดลตัวนี้นะครับ พวก username password ต่างๆ หลังจากที่เราทำการซื้ออุปกรณ์มา มันจะอยู่ใต้ตูดด้านล่างของตัวอุปกรณ์นะครับ เราสามารถดูค่า default ได้แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนค่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวนะครับ ว่าวิธีการเซตค่าที่ ส่วนมากที่เอามาเซตใช้งานนะครับ ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมมาก เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวชีตสเปคต่างๆนะครับ ผมว่าตัว ZTE นะครับ มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็ วิธีการเข้านะครับ ตัว ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ เอาคอมพิวเตอร์นะครับทำการ Connect กับตัว Wi-Fi ตัวนี้ก็แค่ใส่ซิมเรียบร้อยนะครับ ใส่ซิมเข้ากับตัว ZTE นะครับ แล้วจากนั้นดูด้านล่างนะครับ มันจะมีพวก username เอส เอส ไอ ดี แล้วก็ username password เข้ามานะครับ พวก password เข้ามาในล็อกอินเข้าในหน้าตัว ZTE นะครับ เมื่อทำการเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ setting ของตัวเราเตอร์ตัวของ ZTE นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำการเซตก็คือ หาไอคอนนะครับ ที่ชื่อว่า Wi-Fi แล้วก็ทำการกดปุ่ม setting นะครับ เมื่อเลือก Setting เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีเมนูบาร์อยู่ประมาณ สี่ เมนูนะครับ ก็มี Main เอส เอส ไอ ดี นะครับ Guest เอส เอส ไอ ดี นะครับ ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ Advanced Setting นะครับ ในส่วนของ Main I Main เอส เอส ไอ ดี นะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะมีสัญญาณระหว่าง สองจุดสี่ กับ ห้า ห้า จิกนะครับ บางอุปกรณ์เพื่อนๆนะครับ อาจจะ รับได้แค่ สองจุดสี่ นะครับ แล้วบางอุปกรณ์เพื่อนๆก็อาจจะใช้ ห้า จิกก็เราก็เซตทั้งคู่เลยนะครับ ถามว่า แล้วบรรทัดแรกนะครับที่เขาถามว่า ในส่วนในส่วนของตัว สองจุดสี่ นะครับ ถามว่า เอส เอส ไอ ดี คืออะไร เอส เอส ไอ ดี คือชื่อสัญญาณของเรานะครับ ผมก็ใส่ไปตามที่เราต้องการนะครับ อาจจะเป็นชื่อ ชื่อชื่อเล่นเรานะครับ หรือเป็นชื่อห้องหรือเป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมใส่เป็น ไอ ไอ เอส นะครับ ใส่เป็นชื่อเอาไว้นะครับ จะได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จากนั้นคำว่า broadcast เอส เอส ไอ ดี ก็คือเวลาแบบใครที่มาอยู่ใกล้กับตัว Wi-Fi แล้วเขาจะเห็นชื่อสัญญาณนี้ไหมนะครับ ก็แนะนำว่าให้ติ๊กถูกไว้ด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนของ Security Mode นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เลือกเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง นะครับ พี เอส เค ดับเบิลยู พี เอ สาม พี เอส เค นะครับ ก็ให้เลือกบรรทัดนี้ไว้นะครับผม เพราะว่าอุปกรณ์บางอุปกรณ์อาจจะไม่รองรับที่เป็น พี เอ สาม พี เอส เค ก็ใช้ได้ทั้ง พี เอ สอง แล้วก็ พี เอ สาม พี เอส เค นะครับ จากนั้นในส่วนของ Password ก่อนที่เข้า Connect ตัว Wi-Fi นะครับ เวลาเราเอามือถือของเรา นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่สิบเครื่องนะครับ มาทำการ Connect กับชื่อสัญญาณด้านบนตัวนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ password เราอาจจะทำการ set password ให้มันดูยากนิดหนึ่งนะครับ ผมก็อาจจะใส่เป็นตัวใหญ่ตัวเลขอักขระพิเศษผสมกันไปนะครับ เราก็กด ปุ่ม Show Display Password นะครับ ก็ดูว่า password มันคืออะไร แล้วก็ทำการจดเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับสำหรับ คลื่นที่เป็น ห้า จิกนะครับ เพื่อนๆอยากให้มันเหมือนกับ สองจุดสี่ ก็ติ๊กเพียงคำว่า sync to ห้า จิกนะครับ ค่ารายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆก็จะไม่ต้องทำการเซตเลย ก็คือมันจะเลียนแบบด้วยที่เป็น สองจุดสี่ เลย แต่หลังบ้านก็คือมันจะมีคลื่น ห้า จิกอยู่นะครับ ห้าจี นะครับ ก็แต่ถ้าใครอยาก custom นะครับ ก็คือปรับตรงนี้เราอาจจะปรับเป็นชื่อคนละสัญญาณก็ได้ว่าเป็น ถ้าไม่มีด้านหลังก็เป็น สองจุดสี่ แต่ถ้ามีก็อาจจะใส่เป็น ห้าจี ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นสัญญาณเดียวก็เลือกเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเลือกเป็น สอง สัญญาณก็กดเลือกแบบนี้นะครับ ส่วน password มันก็จะเหมือนกันนะครับ ก็หรือเราจะตั้งแยกก็ได้ก็แล้วแต่จากนั้นนะครับทำการกด apply นะครับ เมื่อทำการกด apply นะครับ ตัว wireless ZTE มันก็จะทำการ reboot นะครับ แล้วทีเนี้ยในอุปกรณ์พวกมือถือนะครับคอมพิวเตอร์ของเราก็ต้อง connect สัญญาณชื่อสัญญาณใหม่แล้วก็ password ที่เราทำการตั้ง อันเนี้ยเป็นการ นะครับเซตค่า เอส เอส ไอ ดี คือค่าสัญญาณของตัว Wi-Fi ของเรานะครับ ในส่วนนี้สำหรับ Guest นะครับ เอส เอส ไอ ดี ก็แนะนำว่าให้ปิดไปนะครับ ไม่ต้องใช้ ดับเบิลยู พี เอส ก็ไม่ต้องทำการเปิดนะครับ ก็เลือก main เป็นเป็นสองจิกเอ่อ สองจุดสี่ นะครับผมแต่ถ้าใครจะเลือก main เป็นเป็นตัว ห้าจี ก็ได้นะครับ ส่วน Advanced ก็ไม่ต้องเอ่อในส่วนของ Advanced นะครับ ในส่วนของ Advanced ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกที่เป็นตัวล่างนะครับ Wireless ที่เป็นโหมดนะครับ บี จี เอ็น เอ เอ็กซ์ นะครับ ก็บางอุปกรณ์ของเราอาจจะรองรับที่เป็นตระกูล N หรือ เอ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ก็คือตัวรับที่เป็น Wi-Fi หก นั่นเองสำหรับ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ นะครับ Channel Bandwidth ก็เลือกเป็น สี่ สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนช่องสัญญาณก็ปรับเป็น auto นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับนะครับสำหรับสำหรับ ห้าจี จริงๆ ก็เลียนแบบเหมือนกับ สอง สองจุดสี่ จิกเลยก็ได้นะครับ จากนั้นทำการกด Apply นะครับ จากนั้นระบบมันจะทำการ Restart นะครับ หนึ่งที ทีเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นหน้ารวมนะครับ การที่เรากลับมาหน้ารวมเราก็จะจริงๆ เราก็จะเห็นนะครับว่าณปัจจุบันนะครับอ่ามันจะมีวงกลมสามอันเนาะในส่วนของตรงข้างบนนะครับเป็น ห้า จิกตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ปล่อยปล่อยไปเลยในส่วนของ Connection Setting นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องทำการปรับ แต่ถ้าเป็น Net Surf นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอกรอก password ใหม่นิดหนึ่งนะครับ พอดีมันหลุดไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกใหม่นะครับ F O นะครับล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ของปริมาณการใช้เน็ตเราช่วงระหว่างนั้นเราก็สามารถคลิกดูตรงนี้ได้นะครับ ว่าตอนนี้เราใช้เน็ตไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วน Access Device นะครับ เราก็มาดูกันว่าณปัจจุบันนะครับ เมื่อทำการคลิกเข้ามานะครับ มันจะเห็นว่าตอนนี้มีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับ ผมทำการต่อเอาไว้บ้างนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Advanced Setting นะครับ เวลาเข้ามานะครับ ในส่วนของพวกตัว Indicator Light นะครับ ก็คือพวกตรงเนี้ยนะครับผมก็จะปรับเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็แนะนำว่าให้เป็น Always On นะครับผม ตรงนี้ก็ในส่วนของ Wi-Fi Awake Setting ก็ Disable ไว้ Router Router นะครับก็เป็น ไอ พี Default ก็คือเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เวลาเพื่อนๆทำการเข้ามาในส่วนของตรงเนี้ยเวลาเปิดเบราว์เซอร์เข้ามานะครับ ก็อันดับแรกก็คือเอาคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น default มาตอนแรกที่อยู่ใต้เครื่องนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหก นะครับ หนึ่งหกแปด จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ Enter เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วใส่ password default ไปนะครับ วิธีการเข้าเราเตอร์ ส่วน ดี เอช ซี พี ก็คือมันจะให้แจก ไอ พี ตั้งแต่เลขไหนถึงเลขไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็โดย default เองนะครับ ก็คุณก็ นะครับ ก็เซตตามใจชอบได้เลย แต่จริงๆก็ถ้าเป็นอุปกรณ์ Wi-Fi ที่บ้านก็ปล่อยเป็น range นี้ก็ได้นะครับ ก็คือปล่อยได้ตั้งแต่จุดสองถึงจุดสองห้าสามก็ได้ สองร้อยกว่าเครื่องนะครับ ในส่วนนี้ ในเรื่องในเรื่องของ Firewall Port Filter นะครับ ตัว Max Filter ตรงนี้ถ้าใครอยากจะฟิลเตอร์เพิ่มมากขึ้นก็คือสมมติว่าอยากจะให้อุปกรณ์แค่ ห้า เครื่องนี้นะครับ ก็ก็เราสามารถใช้ Max Filter ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะทำนะครับสำหรับใครที่ใช้ตัว พวกกล้องวงจรปิดนะครับ หรือว่า พวก stream เกม หรือว่าจะ port port forward นะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้ก็คือ enable port forward นะครับ ยู อาร์ แอล filtering นะครับ กรณีแบบมีลูกหลานอยู่ที่บ้านแล้วไม่อยากให้เขาใช้ให้เขาใช้มือถือมาแล้วมาเกาะในส่วนของ Wi-Fi แล้วอยากจะบล็อกบางเว็บไซต์ไม่ให้เข้าเราก็สามารถทำได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ตรงนี้ก็ Advanced ไปแล้วนะครับ ดี เอ็ม ซี นะครับ แล้วแต่วงปิด วงปลอดภัยที่เป็น ดี เอ็ม ซี วงเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จะปรับนะครับ จริงๆ บางคนอาจจะใช้แค่ในส่วนของ port forward แค่นี้นะครับ ส่วนอัปเดตนะครับ เราก็สามารถมาเช็คพวก เฟิร์มแวร์ต่างๆ ได้นะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถสัก หก เดือนอาจจะเข้ามากดอัพทีหนึ่งก็ได้นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ Other นะครับ มีปุ่ม Restart นะครับ พวกนี้มันจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ network ทั้งหมดนะครับ บางทีอาจจะเป็นการ ส่งค่า เอส เอ็น นะครับ พวกนี้ก็ time sync ต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ จริงๆก็เลือกเป็น auto ก็จบนะครับ พวกนี้ time sync จริงๆ บางอย่างเราก็ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็มาดูในหน้าเมนูด้านบนมันก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับคลื่น ตัวสัญญาณเราเป็น ห้า จิกนะครับ แล้วก็ตัวสัญญาณ Signal เต็มไหมนะครับ Connection Status เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ Modify นะครับ Password กรณีแบบจะเปลี่ยนตัววิธีการเข้า เข้าตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่จะเข้ามาทำการ Setting เราก็สามารถกด Modify Login Password ได้ก็คือนะครับ ใส่ password ที่เป็น default ใต้เครื่องก่อนนะครับ จากนั้นทำการใส่ password ตัวใหม่แล้วก็กด apply ระบบมันจะทำการ restart หนึ่งทีนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนด้วยนะครับสำหรับ password แล้วก็อย่าลืมนะครับ จดเอาไว้ด้วยว่า password เรามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้วันนี้นะครับก็ มารีวิวนะครับตัว ZTE นะครับสำหรับ ห้า จิก Home WiFi ก็คือบางคนอาจจะ อยู่บนนะครับคอนโดนะครับแล้วที่บ้านเรามีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตต่างๆ iPad iPhone นะครับคอมพิวเตอร์ต่างๆอาจจะอยู่กัน สองสาม คนนะครับแล้วซื้อเป็น ตัวโมเดลตัวนี้นะครับก็คือซื้อเป็นโมเดลตัว ZTE ห้า จี Home WiFi นะครับเราก็ทำการซื้อซิมมาแล้วก็เอามาแชร์เน็ต Wi-Fi ที่บ้านโดยสัญญาณจะเป็น ห้า จี นะครับรับจาก AIS มาจากนั้น ที่อยู่ในบ้านเราก็จะแบ่งเป็นคลื่น สองจุดสี่ หรือ ห้า จี ห้า จี ก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถลองไปติดต่อช็อป AIS ได้นะครับว่า ตอนนี้มีแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับเครื่องเปล่าราคาเท่าไหร่ราคารวมแพ็กเกจเท่าไหร่ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปสอบถามช็อป AIS ดูนะครับผมก็วันนี้ก็มารีวิวง่ายๆนะครับสำหรับตัว AIS ZTE ห้า Home ห้า จี Home WiFi นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ